ราคาสินค้าก็ ยัง ถ้าถ้าถามผมนะครับด้วยความที่ว่าด้วยความที่ว่า เวลาเรา เราอยากได้อะไรที่ที่มันที่มัน grand ที่มัน glam นะครับ
อืม
สิ่งเหล่านี้ก็ต้องมาพร้อมกับราคาที่สูงอยู่แล้วนะครับแต่ ในราคาที่สูง เราก็จะได้อะไรที่มัน ที่มันสูงตาม
ได้ความมั่นใจด้วยอะว่าเราแบบ
มันทำ ถูกต้อง
เสียทีเดียวแล้วมันจบ
ถูกต้องถูกต้อง
ทีเดียวอย่างเงี้ยของพี่ปาคือทีเดียวจบไม่ต้องมาแบบจุกจิกจุกจิก
ครับ ถูกต้องถูกต้อง
อืมได้ความมั่นใจแล้วก็ชุดก็คือ
คือของดีอะครับเพชรยังไงก็เป็นเพชรอยู่ในค่ำเพราะฉะนั้นการที่เรา
อืม
เลือกสิ่งดีๆอย่างอย่างผมมีเจ้าสาวก็คงมีคนเดียวเพราะฉะนั้นผมก็คง เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเจ้าสาวของผม นี่ก็คือเหตุผลที่ที่มาที่ฟินาเล่ครับ ครับผมอ่า วันนี้ก็มาหาพี่ปลา ที่ฟินาเล่นะครับ อืมตั้งใจไว้ว่าจะมา ให้พี่ปลาเนี่ยช่วยดูนะครับในเรื่องของชุด แต่งงานให้กับเจ้าสาวนะครับแล้วก็ตัวผมเองด้วยนะครับ เอ่อ จริงๆก็ทำไมถึงเลือกฟินาเล่ก็ ผมเองเคย เคยใส่ชุดที่พี่ปลาตัดนะครับในช่วงของวัยรุ่นก็ก็หลายชุดนะครับก็จริงๆก็ปกติก็เดินแบบให้กับทางฟินาเล่อยู่แล้วก็คือทางพี่ปลาแล้วเราก็รู้สึกว่าการที่เรามามาตัดชุดแล้วก็เรามาหาคนที่ที่เขา professional ก็คือ เก่งเรื่องพวกนี้แล้วก็กับวันสำคัญซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นทุกวันนะครับก็ก็เลยวันนี้ก็เลยมาหาพี่ปลาให้พี่ปลาช่วยตัดชุดให้กับเจ้าสาวของผมนะครับแล้วก็สำหรับตัวผมเองด้วย นะครับ
ตื่นเต้น
<laughs>
ลองชุดแล้วตื่นเต้นเลยค่ะแล้วก็พนักงานพี่ปาทุกคนคือแบบว่าพี่บริการดีมากแล้วก็ใจเย็นมากแพรเปลี่ยนไป
ครับ ชอบชอบพี่คนนั้นชอบพี่คนนั้นพูดเพราะมาก
เออแพรเปลี่ยนไปประมาณ
ขออนุญาตถ่ายรูปนะเจ้าค่ะ
ห้าหกชุดเนาะ
ครับ
พี่เขาก็คือแบบว่าตั้งแต่ชุดแรกจนชุดสุดท้ายก็คือค่อยๆใส่กลัวเจ็บกลัวอะไรอย่างเงี้ยก็แบบพี่ทุกคนน่ารักมากเลยค่ะ
อืม ใช่ครับทุกคนใส่ใจแล้วก็ ดูแลดี ครับ
ความ
ฟิเนเล่ก็คำว่าฟิเนเล่เลยครับผมชัดเจนอยู่แล้วว่าฟิเนเล่ก็คือ พูดถึงความ เหมือนเหมือนคำว่าเดินแบบ ก็มันจะมีชุดช่วง finale ก็คือหลังจากที่เราเดินกันเสร็จแล้วก็จะมี finale มันก็จะเป็นเหมือนแบบ เป็นการโชว์ ชุด เสื้อผ้า ชุดแต่งงานอย่างเงี้ยครับเจ๋งๆชุดดีๆสวยๆ ที่เราได้ได้ได้เห็นกันก็คือเหมือนเหมือนรวบรวมเขา finale คือกลมๆเลยก็คือรวบรวมความอลังการความสวยไว้
ของแพรก็คือแบบแกลม
แกลม
ต้องรอดูชุดเจ้าสาว
แกลมจริงๆ finale จริงๆครับ
finale เลย เปิดมาคือ finale เลยค่ะ
ใช่ใช่ ก็ ฝากแนะนำลูกค้านะครับ ถ้าอยากจบใช้คำนี้นะถ้าอยากจบไม่ต้องไปเสี่ยง ไม่ต้องไปลุ้นใช้คำนี้แล้วกันนะครับถ้าคุณอยากจะมาเลือกนะครับชุดแต่งงาน ชุดวันสำคัญจริงๆมันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่มีแค่ชุดแต่งงานเนาะมันก็มีทั้งชุดไทยชุดไปงานสังสรรค์ชุดไปงานแต่ง เองก็มาสามารถมาตัดได้ที่ฟินาเล่นะครับ แล้วก็อยากจะเชิญชวนนะครับฝาก ลูกค้าทุกท่านด้วยถ้าไม่อยากลุ้นใช้คำนี้นะครับถ้าไม่อยากลุ้นมาหาคนที่เขามีประสบการณ์เพราะพี่ปลาเองเนี่ยมีประสบการณ์มากๆนะครับอย่างที่บอกครับผมเดินแบบตั้งแต่เด็ก พี่ปลาก็ยังคงตัดชุดให้อยู่นะฮะก็บอกเลยว่าไม่ต้องลุ้นครับถ้าอยากได้ professional อยากได้คนที่เขามีประสบการณ์นะครับก็แนะนำเลยครับที่ฟินาเล่ครับ
ก็สำหรับแพรเนาะอย่างพี่แอนดูเขาอยู่ในวงการเขาก็จะแบบว่ามีประสบการณ์เนาะแต่อย่างแพรเนี่ยมาครั้งแรกก็จริงตอนแรกก็คิดว่ามันน่าจะใช้เวลานานแล้วก็ ยุ่งยากกว่านี้ละกันแต่ด้วยความที่แบบพี่ปาก็คืออาจจะ
ครับ
มีประสบการณ์เยอะมองก็จะรู้เลยว่าต้องเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็ลองไปประมาณห้าหกชุด
ครับ
ถือว่าน้อยไหมแปลว่าน้อยนะถือว่าน้อยแล้วก็คือได้ที่ถูกใจเลย
น้อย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  ครับ
ก็แพรคิดว่าทีมงานพี่เขามีประสบการณ์แล้วก็อย่างชุดอย่างเงี้ยก็มีให้เลือกเยอะเพราะฉะนั้นเราก็ จริงๆถ้าอยาก เอ่อยังไงดีประหยัดงบประหยัดเวลาคือประหยัดงบนี่คือจ่ายแล้วจบอ่า
ใช่ครับไม่ต้องไปจ่ายหลายที่เอาจริงๆเพราะหลาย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 คนเท่าที่ผมเห็นมาก็คือ
ถูกถูกแพรคิดว่า
มีนะครับเหมือนว่าไปคุยกับเขาไว้แล้วตัดเสร็จแล้วลองแล้ว
อืม
มันไม่จบ
ก็ต้องมาจบที่ฟินาเล่อยู่ดีเพราะฉะนั้นเรามาตั้งแต่แรกเลยค่ะเราจะได้ไม่เสียเวลา
คราวนี้ก็เลยต้องใช่ถูกต้องก็ต้องมาแก้ ใช่ครับ ทีเดียวครบครบจบเอ่อ
ไม่เสียความรู้สึกด้วย ครบจบในที่เดียว
อ่าเรียกว่าพี่ปาลบอ่ารับจบแล้วกันนะครับผมประมาณนี้
อืม
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ปลามากๆครับ
ได้ แป๊บนึงนะ